สวัสดีครับ ช่องซะป๊ะซะเป้ดบ้านร่องฟองนะครับ วันนี้ เราจะมารีวิวเนาะไอตัว ทุเรียนป่ากับ อันนี้ทำที่เพาะ ทุเรียนใหม่นะครับผมเป็น เรือนเพาะประมาณ2ล็อกครับประมาณ2ล็อก เพาะ ตัวต้นทุเรียนนะครับ ที่เป็น ต้นทุเรียนป่าที่ ในคลิป ก่อนที่ลงให้ดูนะครับ ที่ต้นใหญ่ๆ เพาะไว้ตอนนี้ ทำอยู่2ล็อกนะครับก็จะทำ ประมาณ6แถวนะครับ ก็ตกแถวละประมาณ100ต้นนะครับ ก็จะว่าจะทำประมาณ โดยเฉลี่ยก็400-500ต้นนะครับผม เอาไว้ จำหน่ายเนาะปีที่แล้วไม่พอจำหน่ายนะของหมดนะครับผมก็ถามมากันเยอะนะครับไอตัวก็ต้นทุเรียนป่า ปีนี้ก็กำลังเริ่มเพาะนะครับ เพราะว่าเขากำลังเริ่มสุกนะครับกำลังได้เม็ด ก็ที่ออกแบบไว้นี้ก็น่าจะเพาะได้รองรับได้อยู่ประมาณ600ต้นนะครับ ส่วนท่านไหนที่ต้องการ กล้าต้นทุเรียนที่เป็นทุเรียนป่า ทำไมเป็นต้นทุเรียนป่านะครับ ต้นทุเรียนป่าเขาต้นเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ ต้นเขาแข็งแรงแล้วก็ทนต่อโรคทนต่อความร้อนแล้วก็หากินได้เก่งนะครับ คนถึงนิยมเอา ต้นทุเรียนป่า ไปเพาะเป็นต้นพันธุ์นะครับ แล้วก็ไปเสียบเป็นหมอนทองเป็น ก้านยาวก็แล้วแต่นะครับอันนั้นแต่คืนนี้เป็นต้นพันธุ์เนาะ ท่านไหนที่จะต้องการกล้าต้นทุเรียนป่านะครับ ที่เพาะจากเม็ดทุเรียนป่านะครับ ก็ติดตามช่องไว้นะครับกับYouTube นะครับหรือ เพจ Facebook นะครับนรินทร์พันไม้ออนไลน์นะครับ เดี๋ยว พอต้นเขา นะครับขายได้หรือว่าจำหน่ายได้ก็คืออยู่ระยะหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอาไปลง Facebook นะครับกับ YouTube เนาะท่านไหนที่ติดตามหรือว่าอยากได้กล้าก็ติดตามไว้นะครับ ระยะของเขาก็จะอยู่ประมาณ 3-5 เดือนแล้วแต่ที่จะจำหน่ายได้นะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มทำนะครับโครงการก็คือปีนี้จะทำอยู่ประมาณ500ต้นนะครับ ก็คือหมดแล้วหมดเลยมันจะได้ประมาณปีละครั้งนะครับผม ก็ประมาณนี้มารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ก็ทำที่ บังแดดก็คือโรงเพาะชำให้เขานะครับ ทุเรียนเขาค่อนข้างจะอันนี้หน่อยก็คือต้นเล็กตอนนี้ก็สแลมที่ทำก็ ตัวนี้เป็น70นะครับ70 30โอเค วันนี้มีแค่นี้นะครับ ส่วนไอตัวต้นทุเรียนป่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าอยากเห็นว่าต้นทุเรียนป่าเป็นยังไงต้นใหญ่ขนาดไหนสูงเท่าตึก10ชั้นก็ไปดู ไอตัวที่ลิงก์ต้นทุเรียนป่าเนาะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ข้างล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ ท่านไหนที่จะ อุดหนุนนะครับ ต้นทุเรียนป่าหรืออยากได้กล้านะครับ ติดตามช่องไว้เลยนะครับ ขอบคุณครับ